รู้เท่าทันเพื่อสู้โรคยังเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเบิกบานรู้ไว้ก่อน ปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่ เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทาน เราคอยคุณทุกคนแข็งแรง
ช่วงรู้สู้โรคค่ะ ช่วงนี้เราจะพูดถึงภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากการฉีดวัคซีนนะคะ เกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรแล้วมีอาการเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรามาร่วมพูดคุยกับพันเอกนายแพทย์กิจจาจำปาศรีแพทย์โรคหัวใจกองอายุรกรรมโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะพูดถึงเรื่องของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากการฉีดวัคซีนนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็ให้ความสนใจพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าเรามีอยู่ในช่วงของการฉีดวัคซีนด้วย หลาย ๆ คนก็กังวลว่าถ้าเราฉีดวัคซีนบางประเภท แล้วจะส่งผล ในเรื่องของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือเปล่า อยากให้คุณหมอนะคะ อธิบายถึงภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างคะ
กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้จำเป็นจะต้องเกิดจากตัววัคซีนอย่างเดียวนะครับ
อืม
กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงในยุคโควิดเราก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือเกิดจากวัคซีน
ค่ะ
การที่2ก็คือว่าเกิดจากการติดเชื้อโควิดเอง
ค่ะ
ตัวติดเชื้อโควิดเองเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้เช่นกันนะครับ
อืม
ทั้งในตอนที่เรากำลังติดเชื้ออยู่แล้วก็นอนโรงพยาบาลยิ่งมีอาการหนักนอน ICU เนี่ยโอกาสเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยจะสูงมาก
อืม
ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าเกิดจากวัคซีนเยอะ
ค่ะ
แล้วรักษายากกว่า แล้วก็หายากกว่าด้วย
อืม
นะครับ อันต่อไปก็คือว่านอกเหนือจากที่เราหายแล้ว ออกจาก ICU กลับจากโรงพยาบาลได้แล้วกลับไปบ้านเนี่ยก็อาจจะเกิดภาวะกล้ามเนื้ออักเสบตอนหลังๆได้อีก
อืม
ที่เราเรียกว่าภาวะลองโควิดหรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือภาวะมิสซีที่เรียกว่าการอักเสบหลายระบบ โดยเฉพาะถ้าเกิดในเด็กเนี่ยก็จะค่อนข้างอันตรายทีเดียวครับ
อืม อืม แล้วถ้าเกิดในผู้สูงอายุล่ะคะ อันตรายไหมคะ
ผู้สูงอายุก็อันตรายเช่นกันแต่ว่า
อ๋อ
โชคดีที่กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยมันจะเจอในคนอายุน้อยเป็นส่วนใหญ่ครับใน
อ๋อ ก็เลยมีข่าวว่าเด็กอาจจะมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ มากกว่า
ใช่โดยเฉพาะอายุต่ำกว่า 20 ปีลงไปก็จะเจอบ่อยกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากวัคซีนล่ะคะ เกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างคะ คือทำไมเราถึงมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้จากวัคซีนนะคะ
การเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากวัคซีนเนี่ยจริงๆแล้วกลไกที่แน่นอนเนี่ยเรายังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดนะครับ
อืม
แต่ว่ามีทฤษฎีที่ท่านผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเนี่ยได้คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับฮอร์โมนตัวหนึ่งโดยเฉพาะฮอร์โมนเพศชาย
ค่ะ
ที่เรียกว่าเทสโทสเตอโรนนะครับมันทำให้เราเจอภาวะกล้ามเนื้ออักเสบเนี่ยในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงประมาณ 5-6 เท่าครับ
แล้วกลุ่มเสี่ยง หลักๆเลยคือใครบ้างคะ
หลักๆเลยก็ถ้าสรุปเนี่ยเราก็อันแรกเลยก็คือว่า คนที่อายุน้อยกว่า 20 ปี
อ
นะครับ
ื
ตอนนี้เราเริ่มฉีดวัคซีนกันในเด็กแล้วได้จนถึงอายุในไทยก็ถึงอายุ 12 ดังนั้นเนี่ยในเด็กเนี่ยก็จะต้องระมัดระวัง
ม ค่ะ ค่ะ
คอยสังเกตอาการมากกว่า
อืม ค่ะ
นะครับอันที่2ก็คือว่ามันกลุ่มเสี่ยงเนี่ยจะเจอในเด็กผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
อืม
นะครับก็ วัยรุ่นหรือว่าเด็กผู้ชายเนี่ยมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็จะเสี่ยงมากขึ้น
อืม ค่ะ ทำไมเกิดในเด็กมากกว่าผู้ใหญ่
อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจเรากำลังรอข้อมูลแล้วก็ผลการค้นคว้าเพิ่มเติมว่ามันเกิดจากอะไรมากพอกันนะครับ
อืม อืม อาการของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจะมีอาการเป็นไงบ้างคะ
อาการของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีอาการแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอก
อืม อืม
นะครับอันที่สองก็อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อย หายใจไม่อิ่มนะครับบางทีถ้าเป็นมากถึงหัวใจวายเนี่ยก็จะมีอาการตัวบวมขาบวมนอนราบไม่ได้ต้องลุกขึ้นมานั่งหอบกลางคืนเป็นต้นแล้วก็สุดท้ายก็คือภาวะหัวใจสั่นหัวใจกระตุกเต้นผิดจังหวะนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่อาจจะต้องสังเกตว่าหลังจากฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเรา
โอ้ อืม อืม
ต้องคอยดูอาการเหล่านี้ว่าเราเป็นไหมจะได้ไปพบแพทย์ได้ทันโดยเฉพาะหลังฉีดวัคซีนเข็มที่2จะเจอบ่อยกว่าเข็มแรก
อืม ส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะคะ
ครับ
เราพบภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากวัคซีนเยอะไหมคะ
อันนี้เป็นโชคดีของคนไทยนะครับที่คนไทยเราเนี่ยมีความทนทานต่อวัคซีนค่อนข้างดีเพราะว่ารายงานการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยในคนไทยเนี่ยมีน้อยกว่าในชาวยุโรปเยอะเลยทีเดียวในเด็กนี่ก็มีเป็นถึงขั้นที่จะต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยเท่าที่รายงานตอนนี้ก็คือมีอยู่แค่รายเดียว
อืม <laughs> ค่ะ อืม อ
แล้วแถมื
ม
นอนโรงพยาบาลแค่2วัน
ค่ะ
รักษาเพียงประคับประคองอาการก็ดีขึ้นหายเองแล้วก็กลับบ้านได้ตอนนี้ก็แข็งแรงดีครับ
อืม พูดถึงเรื่องของถ้าเราเป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วเรามีแนวทางการรักษายังไงบ้างคะ
กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบในที่เกิดจากวัคซีนนะครับ
อืม
มันสาเหตุของมันก็คือเป็นจากวัคซีนพอเราฉีดวัคซีนไปปุ๊บวัคซีนเนี่ยมันก็จะค่อยๆจางหายไปจากร่างกายเราถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย อาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยมันจะค่อยๆน้อยลงได้เอง ร่างกายเราเนี่ยก็จะ
เหมือนฟื้นฟูขึ้นเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่อยๆดีขึ้นเองใช่ฟื้นฟูตัวเองมันหายได้เองการรักษาเป็นแค่ประคับประคองเป็นหลักนะครับอาจจะมีการให้น้ำเกลือสารน้ำแต่ถ้าเกิดว่าอาการเป็นเยอะเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เราก็อาจจะมียาบางตัวที่ช่วยเช่นกันนะครับที่ช่วยรักษากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้โดยที่เป็นยาที่เรามีอยู่แล้วในประเทศไทยเนี่ยแหละครับเพราะจริงๆแล้วกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยมันเป็นโรคที่มีมาก่อนยุควัคซีนเยอะครับเราก็เจอกันเรื่อยๆ
อืม ถ้าพูดถึงเรื่องของเวลาที่คนมาฉีดวัคซีนแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงคะว่าเฮ้ยเราจะเสี่ยงกับการเป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือเปล่าหรือ มันช่วงเวลาที่เราจะสังเกตได้มีไหมคะ
อ๋อครับหลังจากฉีดวัคซีนไปเนี่ย จากข้อมูลก็พบว่าวัคซีนเนี่ยเข็มที่2
อืม ค่ะ
เราอาจจะต้องระวังมากกว่าเข็มแรกเพราะมันจะเกิดในเข็มที่2บ่อยกว่า
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดในช่วงไม่เกินเดือนหนึ่งหลังจากฉีดวัคซีน
อ่า
ถ้าพ้นเดือนหนึ่งไปเนี่ยสบายใจได้ละคือส่วนใหญ่มักจะเกิดในสัปดาห์แรก ของการฉีดวัคซีนด้วยซ้ำนะฮะจริงๆแล้วก็สังเกตในสัปดาห์แรกนี่แหละนะฮะส่วนเดือนหนึ่งก็โอเคสังเกตต่อไปอีกนิดนึง
อืม อืม
ครับก็เพียงพอถ้าไม่มีอาการแน่นหน้าอก ไม่มีอาการเหนื่อยไม่มีอาการใจสั่น3อาการอันตรายที่บอกไปข้างต้นอันเนี้ยเราก็สบายใจได้แต่ถ้ามีอาการสงสัยไม่แน่ใจเราก็อาจจะไปพบแพทย์ได้เพื่อตรวจเพิ่มเติมต่อไป
อืม
ครับว่าเราเป็นหรือเปล่า
อันนี้มันคือผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนนะคะ
ใช่ครับเป็นผลข้างเคียงเขาผลข้างเคียงก็คือว่าเป็นอาการที่ไม่พึงประสงค์คือเราไม่อยากได้เนาะ
อืม เออ เหมือนแบบอาจจะฉับพลันเพราะว่าบางคนพอช่วงหลังจากที่ฉีดวัคซีนโควิด
นั่นเอง
ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีให้นั่งพักนั่งรอดูอาการก่อน30นาทีอันนั้นคือเหมือนเป็นผลข้างเคียงแบบเหมือนรวดเร็วทันทีที่เราสามารถสังเกตเห็นได้แต่ถ้าเป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยอาจจะไม่เกินเดือนหนึ่งเราต้องรู้สึกได้
อ่าครับใช่ ใช่ครับ อ่า ครับ
แต่ถ้าเกินเดือนหนึ่งไปแล้ว
โอกาสเกิดน้อยมากสบายใจได้เลย
ก็แสดงว่าสบายใจได้
ใช่ครับ
คุณหมอคะอยากให้แนะนำคุณผู้ชมสักนิดนึงนะคะว่าถ้าเราจะไปฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นวัคซีนโควิด -19 หรือว่าวัคซีนประเภทอื่นๆเราจะต้องเตรียมตัวหรือว่าจะต้องรู้อะไรบ้างเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงกับการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเองหรือว่าผลข้างเคียงอื่นๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ
คำแนะนำเฉพาะเกี่ยวกับวัคซีนโควิด
อืม
-19 เนี่ยก็คงไม่ได้แตกต่างจากการเตรียมตัวฉีดวัคซีนอื่นๆนะครับ
อืม
ก็คือขั้นต้นเนี่ยก่อนเราฉีดวัคซีนเราจะต้องสุขภาพแข็งแรงดีนะครับเราต้องนอนพักผ่อนเพียงพอ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เราอาจจะไม่กินชากาแฟดื่มเหล้าดื่มสุราในก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับการจำลองการติดเชื้ออ่อนๆเหมือนกับแทนที่เราจะติดเชื้อโควิดตุ้มหนึ่งแล้วเราก็แย่ไปเลย
อืม
เราก็เอาเชื้อโควิดสักประมาณ 1% มากระตุ้นร่างกายให้ร่างกายคุ้นเคยก่อน
อืม
พอเราสร้างภูมิขึ้นมาปุ๊บแล้วเราติดเชื้อจริงๆเนี่ยเราก็จะได้สู้กับโรคได้ไม่ป่วยหนักมากดังนั้นเนี่ยหากเราก่อนไปฉีดเราก็ต้องสุขภาพแข็งแรงดี
อืม ค่ะ
นะครับถ้ามีไข้ก่อน
อืม
หรือว่ามีโรคประจำตัวแล้วกำเริบนะครับเช่น เบาหวานยังสูงมากความดันสูงมากเนี่ยก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อน ว่าถ้าความดันสูงเยอะๆเกิน180หรือน้ำตาลสูงเกิน300อย่างเงี้ยอาจจะต้องคุมให้ดีก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนครับ
อืม แต่ว่าอย่างประเภทของวัคซีนนะคะเราจะต้องรู้ไหมคะว่าเราแพ้หรือเปล่า เราจะมีผลในอนาคตไหมผลข้างเคียงต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเรา
อ๋อ ครับ
มีอะไรที่เราต้องรู้บ้างไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นจากวัคซีนทุกตัวที่จะทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
อืม
จริงแล้วมันก็จะเป็นแค่บางกลุ่มเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วผลข้างเคียงเนี้ยมันเกิดขึ้นน้อยมาก
ค่ะ
นะครับเราก็อาจจะไม่ได้ต้องกังวลมากว่าฉีดไปแล้วเราจะเป็นอะไร
อืม
มีอันตรายอะไรแค่ไหนเพราะจริงๆแล้วมันน้อยเราแค่รู้ไว้ว่าถ้าเรามีอาการดังกล่าวก็คือเจ็บหน้าอกเหนื่อยใจสั่นเนี่ยถ้าเรามีอาการดังกล่าวเนี่ยเราก็รีบไปพบแพทย์ ก็น่าจะดีกว่าที่เราจะไปกลัววัคซีนนะครับเพราะ
อืม อืม
วัคซีนทำให้เกิดหัวใจอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่คือนอกจากเกิดน้อยแล้วมันมักจะอาการไม่รุนแรง
อืม
ตรงข้ามถ้าเกิดว่าเป็นโควิดแล้วมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยมันจะรักษายาก
รุนแรงกว่า
รุนแรงกว่าแล้วก็
อืม
หลังจากที่หายไปแล้วก็ยังเป็นลองโควิดหรือว่าต้องห่วงกับภาวะมิสซีได้อีก
อืม
นะครับดังนั้น
อืม
ตัวผมเองเนี่ยถ้าเป็นตัวเองคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกหลานเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าหากมีโอกาสฉีดวัคซีนเราก็ควรจะไปฉีดวัคซีนตามที่เราได้นัดหรือลงทะเบียนไว้
อืม
โดยที่ทางเลือกของฉีดวัคซีนของชนิดของวัคซีนในเมืองไทยเนี่ยบางทีมันอาจจะยังมีไม่มากนักแต่ว่าวัคซีนที่เข้ามาในประเทศไทยตอนนี้ผลการฉีดไปกับคนไทยเนี่ยพบว่าอาการข้างเคียงเหล่านี้น้อยกว่าในต่างประเทศ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็ดีใจแล้วก็สบายใจได้มากขึ้นที่เราจะไป
อืม
ฉีดวัคซีนในตอนนี้โดยที่เราแบบอาจจะเลือกชนิดวัคซีนไม่ได้เองตามใจนะครับฉีดแล้วก็ดีกว่าไม่ได้ฉีดแน่นอน
ผู้ปกครองหลายๆคนบางทีพอน้องๆยังเล็กอยู่ก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องของการฉีดวัคซีนแต่ว่าคุณหมอก็บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าฉีดวัคซีนก็ดีกว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนเพราะว่าถ้าเราไป
ครับ
ประสบกับอาการของโรคหรือว่าไปเจอคนที่ติดเชื้อโรคเชื้อโควิด -19 มาปุ๊บแล้วมาเจอกับตัวเราเองเนี่ยอาการมันอาจจะหนักกว่ารุนแรงกว่าอันตรายกว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตได้
ครับ ครับ
แล้วก็ผลในเรื่องของวัคซีนที่มี side effect ต่างๆมาเนี่ยก็มีรายงานค่อนข้างน้อย
ครับ
มากๆนะคะก็ถือว่าปลอดภัย ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมคะเราได้ความรู้ในเรื่องของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากวัคซีนแล้วนะคะเราก็นำความรู้เหล่านี้ค่ะไปพิจารณาต่อนะคะว่าการฉีดวัคซีนของเราในอนาคตจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพันเอกนายแพทย์กิจจาจำปาศรีนะคะที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ